แต่ที่มีอันหนึ่งที่ว่าแทรกดังที่เคยเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังนะ เราเป็นโรคหัวใจ โรคหัวใจนี้แหมรุนแรงมากนะ รั้งไว้3 หนได้ จึงได้มาพูดให้พี่น้องหลายฟัง เมื่อกิเลสสิ้นซากแล้วทุกข์ไม่มี ด้วยเหตุนี้เองพระอรหันต์จึงไม่เคยมีทุกข์ มีแต่บรมสุขตลอดเป็นพื้นฐานอย่างนั้นตลอดมา ส่วนธาตุขันธ์เราไม่ปฏิเสธเพราะอันนี้เป็นสมมุติด้วยกันไม่ว่าท่านว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยปวดท้อง <coughs> ศีรษะอะไรเป็นมีหิวมีก็หายเป็นธรรมดานะ แต่มันไม่เข้าถึงใจท่านสิ มันเป็นอยู่ในภายในขันธ์ซึ่งเป็นสมมุติความหิวก็เป็นสมมุติธาตุขันธ์ก็เป็นสมมุติมันก็หมุนอยู่ในวงสมมุติด้วยกันมันไม่ได้หมุนไปในจิตที่เป็นวิมุตติจิตได้ อันนี้ยอมรับว่าทุกข์มีแต่มันไม่เข้าถึงใจท่านก็ไม่เป็นทุกข์ โลกนี้มันโลกประสานจิต สมมุติกับกิเลสนี่มันเข้ากันได้ พอเจ็บไข้ได้ป่วยนิดหน่อยเท่านั้นนะ ใจนี้จะสร้างเหตุการณ์ขึ้นมาให้เป็นทุกข์มากยิ่งกว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับตนซะอีกนั่น ใจเมื่อมีธรรมในใจแล้วมันไม่กำเริบ มันจะเป็นมากเป็นน้อยก็รู้มันอยู่อย่างนั้น เป็นมากขนาดไหนก็ไม่เข้าถึงใจเอาพูดให้มันชัดนะ มันถึงขนาดว่าจะไปแล้วเหลือนั่นฟังที่นะ เฮ้ยจะไปเดี๋ยวนี้เชียวเหลือวะนั่น เรียกว่าหมดสภาพแล้วนี่ จิตนี่จะออกแล้ว คือหมดสภาพจะเยียวยารักษาต่อไปได้แล้ว จะออกแล้วนี่มันก็รู้นั่น แต่ที่มีอันหนึ่งที่ว่าแทรกดังที่เคยเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังนะ เราเป็นโรคหัวใจ โรคหัวใจนี้แหมรุนแรงมากนะ รั้งไว้3 หนได้ จึงได้มาพูดให้พี่น้องหลายฟังจึงนี่แหละเป็นเหตุให้ระลึกถึงพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นที่ท่านเร่ง ให้รีบไปวัดสุทธวาสนะให้รีบ ผมไม่ได้มาตั้งใจมาตายที่นี่ผมจะไปตายวัดสุทธวาสบอกแล้วตั้งแต่ต้นทาง แล้วมา ขัดมาขืนอยู่ทำไมท่านเร่งใหญ่เลย แต่ท่านไม่ได้แยบออกมาว่านี่ผมรั้งเอาไว้นาน ท่านไม่ได้แยบออกมาถ้าสมมติว่าท่านแยบออกมาในคืนนั้นคืนนั้นจะเป็นคืนแต่กระเจิงเลยเราจะเอาพาท่านไปกลางคืนเลย นั่นท่านนี่ท่านถ้าผมว่านี่ผมรั้งเอาไว้นะ รั้งยังไม่ให้ตายรั้ง เมื่อรั้งมันสุดวิสัยแล้วแต่พระพุทธเจ้าก็ยังตายว่าไงเดี๋ยวนี้ยังอยู่ในวิสัยที่จะรั้งไว้ได้ ถ้าท่านแยบออกมาว่านี่ผมรั้งไว้นะให้รีบเอาผมไปนะ นี่วัดบ้านผู้นี้แตกเลยนะแต่นี่ท่านไม่ได้ว่าตอนมาเป็นกับเราแล้วสิมันย้อนหลังไปรู้ โรคหัวใจถึงกาลเวลาที่มันจะไปจริงๆมันจะไปจริงๆนะ แต่มันอยู่ในวิสัยที่พอล้างได้จึงได้มาเล่าให้ฟัง หมดสภาพแล้วทุกอย่างจิตนี่ก็คอยจะดีด ท่านบังคับเอาไว้ยังไม่ให้ออก บังคับเอาไว้ ที่ลมหายใจหมดทุกอย่างหมดเลย ยังเหลือแต่ความรู้ที่ครองร่างครองร่างก็จะไม่รับผิดชอบในร่างแล้วมีแต่จะครองร่างเพื่อจะออก บังคับเอาไว้ ยังไม่ให้ออก ความรู้บังคับความรู้ให้อยู่ในขันนี้ไว้ก่อน ไม่นานนักลมหายใจก็ค่อยแผ่วเบามา แผ่วเบาขึ้นมาที่แรกลมหายใจหมดเลยนะหมด นี่แหละยังเหลือตอนนั้นแหละจะไปแล้วนะ พอล้างเอาไว้ได้ นานเข้านานก็ลมหายใจค่อยแผ่วเบามาแล้วก็หายใจได้เป็นปกติอยู่ได้ไม่ต้องล้างนั่น มันเห็นชัดๆกับเจ้าตัวเองนี่นะ ไม่ใช่มาโม้มาคุยมาโลหลอกลวงพี่น้องอะไรเป็นอยู่ในหัวใจเจ้าของ3 หนนะ ที่ล้างไว้ได้นะ เดี๋ยวทำไมงั้นตายตั้งแต่โน้นแล้วมาอยู่มาถึงวันนี้เลยนี่ก็เพราะความล้างไว้เลยแล้วจึงไปย้อนไปถึงพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ท่านเร่งให้เอาไปสกลนครให้ไปในคืนนี้อย่ารออย่ารอ ถ้าท่านแยบว่านี่ผมล้างไว้นะเท่านั้นนะวัดบ้านภูแตกในคืนเลย ครูบาอาจารย์ดวงใดก็ตามที่พูดคาราคาสร้างไม่เป็นหน้าเป็นหลังเราไปรับเหตุการณ์มาจากในมุ้ง2 ต่อ 2กับท่านอยู่แล้วเนี่ย เหตุการณ์หนักเบามากน้อยมันท่านสับเราจนแหลกท่านออกมาปรึกษาครูบาอาจารย์ แล้วองค์นั้นว่างั้นองค์นี้โมโหนะเราเดี๋ยวนี้ยังเสียดายยังโมโหย้อนหลังอยู่ ครูบาอาจารย์โง่ขนาดนี้ยังมีอยู่เหรือนู่นน่ะมันอยากว่ามันนะ คนหนึ่งเอาเหตุการณ์สดร้อนมาพูดทำไมพูดเป็นอย่างนี้ไปได้นี่นั่น มันเป็นนั่นในจิตนะ ถ้าท่านแยกออกมาว่านี่ผมล้างเอาไว้นะคืนวันนั้นแตกเลยจะไม่ฟังเสียงใคร แต่นี่ท่านไม่ว่านะแล้วตอนเช้าเขาก็รถเขาก็มารับ ฉีดยาแล้วไปกลางคืนท่านก็สิ้นนั่นเห็นไหมล่ะ ท่านไม่บอกว่าล้างเอาไว้แต่เรามันรู้นี่ ถึงได้รู้ย้อนหลังไปอ๋อพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ที่สมัยให้เร่งให้เร่งนะคือเป็นของท่านจะล้างไม่อยู่แล้วนั่น ท่านล้างแต่ท่านไม่บอกเฉยเวลามาเป็นในเราเราล้างได้นี่จึงเอานี่มาเทียบเคียงกันนี่ เป็นอย่างนั้นแหละจิตดวงนี้นะ มันชัดขนาดนั้นผู้ปฏิบัติ โดยไม่ต้องไปหาใครมาเป็นสักขีพยานนะ เอาความรู้ความเห็นความเป็นจากภาคปฏิบัติของตนเองนี่แหละมายันเลยทีเดียวผางขึ้นมานี่รู้ไม่ต้องถามใคร เช่นอย่างบรรลุธรรมผางขึ้นมาถามหาใครถามใครทำไมนั่นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ไปถามใครมาเอาใครมาเป็นพยาน สาวกทั้งหลายทุกองค์ของท่านบรรลุธรรมเปิดขึ้นมาท่านเอาใครมาเป็นพยานนั่นอันนี้ก็มันก็แบบเดียวกัน